ที่หอประวัติเมืองเชียงราย 750 ปี อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย กรมทรัพยากรธรณีจัดงานมหกรรมเปิดโลกอุทยานธรณีเพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงราย ตอน ธรณีมหัศจรรย์ สร้างสรรค์อัตลักษณ์เชียงราย โดยมีนายพิชิตสมบัติมาก อธิบดีกรมทรัพยากรธรณี นายประเสริฐจิตต์พลีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย และนางอทิตาธร วันชัยธนวงศ์ ผู้อำนวยการอุทยานธรณีเชียงราย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ร่วมกันเปิดงาน นายพิชิตสมบัติมาก อธิบดีกรมทรัพยากรธรณีกล่าวถึงจุดประสงค์ของการจัดงานว่า เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงธรณีในพื้นที่ที่มีมรดกทางธรณี หรืออุทยานธรณี ผ่านนิทรรศการและกิจกรรมภายในงาน ทางด้านนายประเสริฐจิตต์พลีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกล่าวว่า จังหวัดเชียงรายได้ประกาศจัดตั้งอุทยานธรณีระดับท้องถิ่น อุทยานธรณีเชียงราย เชียงราย จีโอปาร์ค เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 งานมหกรรมเปิดโลกอุทยานธรณีเพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงราย จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 13-15 สิงหาคม 2567 ณ หอประวัติเมืองเชียงราย 750 ปี